ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer เช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ใน map Roblox ที่มีชื่อว่า 2019 Booga Booga นะครับ Reborn ด้วยนะ คือหลายๆคนคงเล่นเกมแนว Booga Booga มาแล้วแหละครับก็คือเป็นแนวแบบ Survival เอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับเกมนี้เขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับเขาเปิดตั้งแต่วันที่ 29 เดือน 8 นะครับ ตอนนี้ก็เดือน 10 แล้วประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ แต่อัปเดตเมื่อ 24 นาทีที่แล้วนะครับ ผมก็เลยลองมาเล่นในแบบนี้ดูนะครับ เพราะพอดีมันมีขึ้นมาในคอมเมนต์นะครับ ก็เลยมาลองเล่นกันเลยละกันนะครับ ใครที่เข้ารับชมคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamer TV ด้วยนะฮะ โอเค เราไป play กันเลย กด ฮะ ไม่ค่อยชินเลย เวลาแบบหันเมาส์แล้วตัวมันหันตามอย่างเงี้ย กด C นะฮะ เป็นการ craft นั่นเองนะฮะ กด T เป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นการสร้างเผ่านะครับ การสร้างเผ่า ตัว K เป็นอะไร Mojo Unlock Level 100 to Rebirth อะไรก็ไม่รู้อันนี้นะครับ แล้วเป็นตัว Z นะฮะ เป็นของ shop นั่นเอง ตัว X ตัว X เป็น setting นะครับ โอเค อันแรกก็คือหินโง่ๆนั่นเองนะครับ นี่ Dead Tree เหรอ ไม้ที่ตายแล้ว เรามาโป๊กโป๊กโป๊กกัน ได้เป็นไม้มาล็อก เฮ้ย อะไร ฮะ <laughs> เกมนี้มันวิ่งได้ไหม วิ่งไม่ได้เหรอ แคทัส อันนี้เป็นกระบองเพชร ใช่ไหม โอเค กระบองเพชรเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บ ไปก่อนโอ้ยอย่ามาตี อย่ามาตี เฮ้ย ไอ้นี่นี่ เฮ้ย อย่ามาเตะกูดาไซ no no ไปแล้ว อ้ายไอ้เลว ได้ เล่นดีๆอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องเล่นแบบเหี้ยมๆคุณผู้ชม ได้เดี๋ยว หาไม้ก่อนหาไม้ก่อนได้ นายต้องการอย่างนี้เราก็จัดให้ไปดิครับ เราจะเป็นคนที่จะไล่บูลลี่แล้ว บ้านเบิร์นไม่ต้องสร้างแล้วจริง ผมหาที่ทำเลดีๆ โอ้ยว่ายน้ำช้าแท้แล้วเนาะ ว่ายน้ำไม่ได้ดั่งใจเลย ดูโอ้โห เดินลุยเข้าไป ไม่ถึงนาทีวะ ไม่กอด ถึงได้แล้วมั้ง โอเคถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ไอหมอนั่นจะมายุ่งกับเราอีกไหมเนี่ย คือเรายังไม่มีอาวุธเลยนะ โอเค level up ด้วย Club and Torch นะครับเราได้นี่แล้ว Club and Torch นะฮะ Torch ก็คือคบเพลิงนั่นเองนะครับ Club ก็เป็นกระบองที่แม่งฟาดเราเมื่อกี้นั่นแหละ นะ ปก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  เราอยู่กับเพื่อนได้ไหม มีอันสีฟ้าอยู่ใกล้ๆมันเข้าแม่งเลย ใช่ไหม เข้าได้ไหม ไม่รู้เข้าไม่เป็นครับ <laughs> โอเคกด C นะฮะกด C เป็นการคราฟได้นั่นเองนะฮะอันนี้เป็น ฮะ กางเกงใบไม้อย่างนั้นเหรอ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราสร้าง ครบปะเนี่ย เป็นไอ้นี่ก่อนคลับมาสักอันหนึ่งนะฮะ อันนี้ด้วย สลับกัน โอเคเราจะได้ ตัดไม้แบบมีประสิทธิภาพ มากขึ้น โอเค เก็บมาให้หมด มันอะไรอะหอยเหรอ มันตีไม่ได้เหรอ โอ้โห โกเชลลี่ หอยสีทองครับคุณผู้ชม หอยทอง อุ้ยนั่นอะไรนะหอยตัวใหญ่เหรอ อยู่ด้านในคุณผู้ชมเห็นไหม กีเนี้ย ขออีก เกมไม่เงียบมากเลยคุณผู้ชม เงียบแบบเงียบจัดๆเลยอ่ะ เคาะไป เก็บ อันนี้มีเอ้ยอันนี้มีแอปเปิลด้วย แอปเปิลล่วงแอปเปิลล่วงเก็บ เคาะต่อเคาะนี่ ด้านซ้ายด้านขวาล่างนะฮะจะเป็น ในส่วนของกระเป๋านะฮะแล้วก็มีค่าความหิว นะครับตรงนี้ก็อย่าลืมดูกันด้วยนะ เคาะไป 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 โอเค level up ครับคุณผู้ชม ปลดล็อกกล่องนะครับ Look out และ Glider นะฮะ Squad Raft เป็นเขาเรียกว่าอะไรแพที่นั่งได้หลายคน ผมว่าที่จริงอ่ะมาเล่นเกมนี้คือแบบควรเร่งตัดไม้นู่นนี่นั่นก่อนเว้ยคือแบบ เราจะได้แบบ level up ไง พอ level up แล้วก็อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นนะฮะ เห็นไหม คือ level up อ่ะเราสามารถแบบ craft นู่น craft นี่ได้ไงแล้วก็มีอะไรปลดล็อกด้วย นะครับ เสื้อเหรอฮะเสื้อเหรอ เราคราฟใส่ไปเลยนะฮะอันนี้อ่ะใส่ไป raft shirt ใส่ไป raft bag ใส่ไป กระเป๋า อันนี้เราปลดล็อกเลเวล5เห็นไหมคุณผู้ชม อันนี้เป็นบ้านเนาะ อันนี้เป็นเรือนะครับอันนี้เป็นข้าวของเครื่องใช้นะสลิงนะฮะ อะไรพวกนี้ก็ และหลักๆอย่างที่ผมบอกแหละมันต้องปลดล็อกก่อน นะ นี่ตัด หลักๆเลยตัดต้นไม้ไปก่อนเลยคุณผู้ชม คือมันช่วยได้ เลเวลอ่ะ บางคนเห็นไหมเลเวล100แล้วอ่ะโคตร น่ะดูดิสีม่วงๆอ่ะสีเลเวล100แล้วอ่ะคือแบบของเขาคงแบบอัพได้หมดแล้วอ่ะเชื่อผมไหม มีเลเวลลองมาก็79นะฮะสีแดงเลยสีแดงเถือกมาเลย นี่เราเก็บไปก่อนนะฮะตรงนี้เก็บให้หมด ของอะไรที่สามารถแบบใช้ได้เราเก็บให้หมดเลย ไม้เนี่ยตัวสำคัญเลย แล้วเดี๋ยวจะไปหาสัตว์ล่าด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอาหาร และอีกอย่างตรงนั้นนะคือมันล่าไม่ได้เอี่ยงวะ กองไฟนี่หว่า เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะนี่เอ้ยนี่หอยอีกแล้ว เอ้ยตัวนี้ตีได้คุณผู้ชม <laughs> มันอยู่ในนี้อ่ะนี่เคาะนี่เอ้ยได้เนื้อหอยมาแล้ว ใช้ที่ขุดได้นะครับนี่เก็บ <laughs> นี่ไงเล่า level up แล้ว เราใช้ที่ขุดนะฮะตีกระดองมันได้เลยแล้วไอหอยสีฟ้าไอหอยสีทองอะ เดี๋ยวผมลองไปตีหอยสีทองดู ผมว่าตอยตีหอยสีทองได้ไอ้นี่มันลงไปไหนอะเดี๋ยวเราต้องลงไป ลองลงไปดูนะฮะ นี่ปรับเป็นคนบัว เอ้ย มองบุคคลที่หนึ่งได้นะอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อโอ้ยแข็งปักเลยเป็นไอ้นี่นี่เองเป็นแร่นะครับ นี่เป็นถ่านหิน เราต้องใช้เหมือนกันนะถ่านหินเพราะว่าเผื่อไว้ทำคบเพลิงนู่นนี่นั่นด้วยไง ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะรูไปไหนอีกแล้วอุ้ยลงไปอีกแล้วเนี่ย ลงไปไหนอ่ะลึกแล้วนะจริง เหมืองเหรอ ตีไม่ได้นะตรงนี้ ต้องอ้อมใช่ไหม เจอถ่านหินอีกแล้วครับ เคาะเคาะ กดค้างไม่ได้นะต้องกดคลิกรัวๆนะครับ โอเคเก็บ iron เหรอ โอ้ยเอาไม่ได้อ่ะและ iron สีไม่เหมือนทองเลยคุณผู้ชมเห็นปะ สียังเหมือนทองเลย นี่ไปไม่ได้เหรอ มันติดอะคุณผู้ชมตรงนี้มันติดอะเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนแล้ว นะฮะ เฮ้ยผมบอกว่าตรงนี้มันทำบ้านของเราได้นะจริงๆตรงนี้เลยอะไม่ใช่ใต้ดินนะคือข้างบนนะครับ ข้างบนเราสามารถทำบ้านเราได้เลยนะ โอ้โห ผมลงมารูไหนแล้วผมจะกลับไปรูไหนวะเนี่ย รูนู้นป่ะ รูนี้แหละเออนี่ไงรูนี้ขึ้นไปข้างบน โอ้ยติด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  ติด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  อ่ะโอเคเราขึ้นมาแล้วนะผมว่าสร้างบ้านตรงนี้ดีไหม เออเราสร้างบ้านตรงนี้เลยแหละเราอะจริง แคมป์ไฟเนี่ยผมว่าสร้างตรงเอ้ยเดี๋ยวสร้างเข้ามาหน่อยดีกว่า นะครับสร้างเข้าไปตรงจุดตรงกลางๆหน่อย นี่ ตรงนี้แล้วกันเนาะผมว่าตรงนี้ดีแล้ว เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ <laughs> บ้านโง่โง่ยังไงล่ะคุณผู้ชมนี่อะไรอ่ะ มีโอ้มันเป็นคอกด้วยเราบอกเราหมุนได้ไหม เอาหมุนได้นะฮะ มีเป็นคอกด้วยนี่เอ้ยเดี๋ยว เราเอาได้ด้านนี้ดีกว่านี่เอาไปใกล้ๆกัน นี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นคอกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออนะฮะอันนี้ทอชนะฮะนี่เราจะติดไฟ ไว้ตรงนี้ นี่โอ้โหสวยไปอีก นะ อันนี้กล่องเก็บของโอ้โห นี่กล่องเก็บของเลยวะเนี่ย โอ้โหมันใหญ่มากคุณผู้ชมโคตรใหญ่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ wooden gate นะฮะอันนี้เป็น wooden wall ไม้เหรอเออนี่เราสร้างเป็นกำแพงล้อมรอบก่อนไหม ล้อมรอบบ้านเรา อยู่ตรงนี้เราก็ต้องล้อมรอบไปแค่นี้ก็พอ แบบล้อมรอบเล็กๆก็พอแบบไม่ต้องใหญ่มาก คือใหญ่มากไปก็ เปลือง เราอยู่คนเดียวอะจริงไหม นี่ เออนี่แหละกำลังดีเลยคุณผู้ชม นี่เราจะได้มีแบบข้าวเก็บกินด้วยเออ จีเนียสที่สุด ประตู เดี๋ยวเราทำสองทางครับคือทางข้างหน้าตรงนี้ นะฮะ ข้างหน้าตรงนี้กับฝั่งนี้นะ เออโคตรดี นี่ไง หมุน สวยงาม ไม่มีไม้แล้วคุณผู้ชมหมดแล้วไม้เราอ่ะ นี่บ้านเราไม้เยอะไม่ต้องห่วง บ้านเรานี่เอาแบบประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ โอเค นะครับขอบคุณมากๆเลยคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamer TV ด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบเกมนี้ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับชิวๆเกมเอาชีวิตรอดแต่อาจจะโดนบูลลี่นิดนึง <laughs> ผมยังโดนบูลลี่มาแล้วโอเคนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวต้องไปหาอาหารกินด้วยนะครับถ้าอยากดู เกม Booga Booga ต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับหรือว่าคอมเมนต์บอกไว้ได้ก็ดีนะครับแล้วยังมีคลิปเก่า RPG เลยนะยังไม่ได้ไปทำเลยนะครับมีน้องคนหนึ่งก็ขอมาโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า